สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวพัสดุที่น้องเขาสั่งนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นสลามสูตรขุ่นค่ะสูตรหนึบหนับนะ อย่างที่สองก็จะเป็นสลามสูตรขุ่นเช่นเดิมค่ะ แต่ไม่หนึบหนับนะคะ อาจแข็งๆนะคะ ของแถมค่ะ สลามอีกเช่นเคยค่ะ เออจะอธิบายแต่ละอันก่อนนะ อันนี้ไม่มันเกือบเกือบเป็นสลามนะคะน้องเขาบอกว่าไม่ต้องให้เป็นสลามพอดีพอดีน้องเขาอยากได้แบบเหลวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มาดูสูตรแรกเป็นสีฟ้านะคะมากันเลย สีนะคะก็จะสวยมากๆเข้มนะคะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลเลยนะ สีฟ้าโยเกิร์ตนะคะ แต่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ ขนาดมือเรายังดำเลยจริงเราขาวนะเนี่ย เดี๋ยวไว้ก็จะกัดจัดกิจกรรมกันนะคะ รับรองนะคะว่ากิจกรรมเรานี่ง่ายสุดๆแน่นอนนะคะ มีรอยหมดด้วยนะคะนี่ เอาแข็งๆนิดนึงนะสูตรนี้ ค่ะมาดูสูตรต่อไปเลยเลยสูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรหนึบหนับค่ะ สูตรนี้กำลังพอดีเลยนะคะ สูตรนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ถึงสิบสี่มีนาคมนี้นะคะ เป็นสีชมพูนีออนนะแต่ถ้าเกิดอยู่ในกล้องมันไม่สวยนะคะ สูตรมุกแล้วเราก็มีสีชมพูนีออนมีสีจำนวนจำกัดเช่นกันค่ะ คือสูตรนี้ต้องใช้อุปกรณ์เยอะมาก ตัวนี้เราขอไม่รีวิวแล้วกันนะคะ จะแพ็คใส่กล่องแล้ว นี่ก็จะเป็นของแถม จะมาแพ็คกันเลยค่ะ ค่ะมาแล้วมาแล้ว ก็ใส่เป็นสลามลงไปสองกระปุกนะคะ แล้วก็ เออสกุชี่ของแถมแล้วก็สลามอีกหนึ่งอันนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องใบเตยจากจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะส่วนพัสดุที่ใครไม่ได้กรุณาทักไลน์มาด้วยนะคะ เพราะพี่ยังไม่ได้ใส่ที่ที่อยู่เราไม่ได้บอกที่อยู่พี่นะมีอยู่สองสามคนนะคะ แต่จำไม่ได้กี่คนนะ แต่ก็เยอะอยู่นะคะ ช่วยทักไลน์พี่มาหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ